เดี๋ยว
แต่ไปแค่นิดนึงนะคะ ขออีกรูปนะคะ
ได้ครับแล้วพี่มีของเล่นน้อยๆให้ลงนะครับ
เห็นไม่เยอะเลย
ไม่ถ่ายด้วยกันเหรอครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ผมร่ำรวยนะครับ ได้ครับผมครับ ได้ครับเดี๋ยวตอนลงนี้พี่ตีโค้งหน่อยนะครับมันจะเป็นฟุตบาท
เราต้องไปกลับรถไกลใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ถ้าเดี๋ยวถ้ากลับเนี่ยมันใกล้ไปมันอันตราย แล้วขอบคุณครับเฮงๆร่ำรวยครับพี่ Happy Birthday ครับ อ๋อ อ่ะไปแล้วนะครับอยู่นนทบุรีนะฮะที่นี่ นี่ รถสวยมากครับ อ่า ฮอนด้าใช้ดีนะครับ อ่ะโอเคครับ Happy Birthday ที่นี้ด้วยนะครับ แฟนพี่สุวรรณีนะครับขอให้เฮงๆร่ำรวยนะพี่นะมีความสุขมากๆครับผมไปแล้วขอบพระคุณครับ อ่ามาจากนนทบุรีเลยนะ โอ้สุดยอดกลับนี่เลย <laughs> ไปแล้ว อ่ะ ก็พี่สุวรรณีก็เป็น เอฟ ซี นะติดตามมานานนะครับ หลายปีแล้วนะฮะว่างั้น อ่าขอให้เฮงร่ำรวยนะครับมีความสุขมากๆนะครับปลอดภัยจากโควิด bye bye ครับผม <laughs> น่ารักมากครับผม <laughs> อ้าวโอเคนะสำหรับวันนี้จบแล้วนะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนมากๆเลยนะครับ เราจะมีอีกหลายคันสวิฟยังอยู่ครับ ตัวท็อป สองพันสิบสอง นะฮะแจ๊สสีเทา สองพันสิบสาม นะครับ City สองพันสิบสี่ นะครับ Vios สองพันเจ็ด นะครับ ราคาเบา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ซิอ่าอันนี้ Vios นะ ผมสมอง ถ้าพูดมั่ว พูดผิดยังไงก็ขออภัยนะ เช็คข้อมูลกันที อันนี้ก็เป็น City ตัวท็อป สองพันสิบสอง นะครับ เบนซ์ ซี สองร้อย นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์ตัวค้างว่าอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะครับ พี่ๆมีคันเก่าเอามา turn ได้เลยครับแคมรี่แอคคอร์ดมา turn ได้เลยนะแอคคอร์ดตัวท็อป สองพันเก้า ยังอยู่นะครับอแมนซ่าจองแล้วนะครับ มิวเซเว่นยังอยู่นะฮะเดี๋ยวจะมีอ่าอีซูไทยลุ่งเข้ามาอีกคันหนึ่งนะแอดเวนเจอร์แอดเวนเจอร์นะครับ ตัวท็อป สองพันสิบเอ็ด นะครับแจ๊สยังอยู่ครับแอคคอร์ดเจแปนจองแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีก อ้าว ใครอยากขายอยากซื้อไงก็รบกวนโทรโดยตรงนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ กิจนะครับรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับ ลิงก์ add ไลน์ไม่ได้แล้วนะครับ ไลน์พังมือถือก็พัง มือถือตกหนักอีกนะตกแตกนะ <laughs> สนใจไงนะครับ ทางเพจแล้วก็ YouTube ก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ ก็ถ้ามาดูรถยังไงก็เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ เปิดตามปกติ พรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะน่าจะหยุดนะครับ จะมาไงก็โทรเช็คนิดนึงแล้วกันแล้วกันแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกพี่ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับน้องคิดวันนี้ไม่ไหวแล้ว ไปก่อนหิวข้าวแล้ว <laughs> นี่จะเที่ยงแล้ว <laughs> เฮ้ยนะฮะ ตามนี้เด้อไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่เนาะรถรอรถเข้าใหม่นะครับ วันสองวันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวยังไงผมมาอัปเดตให้นะครับ น่าจะวันจันทร์อังคารนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ